สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องสวนขวัญข้าวนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมต้นอโกนิมากำไลทองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของอโกนิมากำไลทองกันเลยนะคะ นี่ค่ะลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นใบแหลมๆค่ะ กระดูกตรงกลางสีชมพูนะคะ ใบนะคะจะเป็นออกโทนสีชมพูนะคะ จะมีจุดเขียวเป็นบางจุดนะคะ ลักษณะใบแต่ละใบนะคะ ก็จะออกมาแตกต่างกันค่ะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ใบด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้เลย แต่ว่าใบใหม่เปิดมานะคะ จะมีสีเขียวมากแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูลักษณะลำต้นกันนะคะ ลำต้นของเขานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ อมขาวๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆแบบนี้นะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถปลูกได้ในแดดรำไรนะคะ วัสดุปลูกนะคะ เป็นมะพร้าวสับล้วนหรือมะพร้าวสับ ผสมกับใบก้ามปูได้เลยนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือโทโมโคสนะคะ รดน้ำ สามวันหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ นุ่นมีแบ่งปันนะคะ ตัวนี้นะคะราคา สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ